มึงจะเอาแท่งไหม
มีอยู่บ้าน
นี่ไงติ
ช้าเลย ได้โล
ถอดแบตให้เลย แม่สุดๆไม่ร้อนเนาะ
เอ้ย
ร้อนเลยเหรอ
เอาไปใกล้เข้าไป
ไหนเอ็งบอกไปอัพไอ้นี่มาแล้วเราฟิปไปดูหน่อยดิ ฟิปเตี้ยมาในคอมเมื่อกี้อะ
อัพไปเลย
ว่าไปอัพมาแล้วไง อีตอนนั้นไม่อยากฟิตบอกว่าเอ้ยจะต้องไปอัพก่อน
อัพไปเลย
ไอ้นี่วันนี้มันจะแก้ตัวอะไรอีกเนี่ย
อืม
ไอโฟนหรือเปล่าเนี่ย
ค่อยๆยกนะเว้ย
เดี๋ยวไป
ใช้พวงสองก้อนเลย
โอ้โห
เดี๋ยวเลย
ไม่ได้แค่เลย
เฮ้ย โอ้ดาวเอง มัน หลามมันจะเกิดทนไม่ไหวอ่ะที่มันต้อง ฮ่าฮ่า มันขึ้นแบบนี้มันทนไม่ไหวแล้ว ขึ้นแบบนี้ได้ยังไงเนี่ย
พอมันแรงแต่ลำมันไม่สวย เฮ้ยตัดยอดเลยนะหน่อยดิ
นี่เขาขับระบบขาเลยเดี๋ยวตัดยอดมันเยอะเลย โอ้โหเดี๋ยวนี้พา
เดี๋ยวซ้อมเข้มหน่อยเว้ยอาทิตย์หน้าเนี่ยมันแข่งไอ้ โอ
ได้
ฝึกไว้เปลี่ยนหน่อย
โอ้โหเดี๋ยวนี้มันเลยเนี่ยพามา
ต่อเนื่องเลยต่อเนื่องเลย ต่อเนื่องเลยเบส นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ สี่ทิศเลยนี่
โอ้เดี๋ยวนี้พามาหนักเลยว่ะ แรงสุด จัดหนักเลยนะเอาจัดหนักนะ เฮ้ยโอ้โห เฮ้ยเช้านี้ยาไปเลยยังไม่ได้หยุดเลยว่ะใช่ โอ้โหเป็นได้ไง
เออนั่นแหละเบสจัดไป
เดี๋ยวให้มันใกล้ต้นมะม่วงก่อน เดี๋ยว
เออเบสสี่ทิศเลย
อันนี้ที่ชอบที่สุดแล้ว โอ้โห แม่ไม่ได้
เบสหน่อย เบสลงต่ำ
นี่เขาเล่น
รักษาระดับความสูงไว้เบสรักษาระดับความสูงไว้นั่นแหละ
นี่เขาเล่นแบบยงบางใหญ่เลยชอบ ชอบลูกตัว ตอนนี้เราเดี๋ยวพอจะว่านะ นี่เราแข่งสู้เลย โอ้ยนี่เป็นรถเป็นวะ
ท่าไม่ค่อยแรง แรงหน่อยนั่นแหละ
เฮ้ย
โอ้
นั่นแหละ
ย
นั่นแหละนั่นแหละเบส
โอ้
เฮ้ย
ย
โอ้โหทำได้ไงวะ
นั่นแหละ
นี่มันท้าหากินเลยเนี่ยนะท้าเทปเลยเนี่ย อะไรนี้ เฮ้ยอย่างนี้ออกงานได้เพราะชาวเรียนเมื่อกี้ไม่
ไม่ต้องสู้เขาไม่ต้องสู้เขา เดี๋ยวที่หน้าเบสจัดเลยจัดหนัก
โอ้ไปไหนวะ
เฮ้ยท้าเมื่อกี้นี้ลากมาเตี้ยน่ะถือว่ายากโอ้โห ฮะ
ไปเฮดมันผ่านยากเมื่อไหร่เนาะ
เออไม่ใช่เมื่อกี้นี้ถือว่าจัดว่ายากเมื่อกี้นะ
กบกระโดดยังไม่มีเบสกบกระโดดยังไม่มี
ก็กระโดดไป
ให้ครบท่าด้วย เออ
ท่านี้สวย
นี่ก้อนกี่ซีเนี่ย25 30
โอ้ยเบส
ท้าจัดเลยวะ
เอาจับได้
รถ
ไปเลยนั่นแหละ
โอ้ยแบบนี้เป็นไปรอบไปเก่งมาเนี่ยอนาคตอาจจะไปสู้ไอ้นั่นได้วะ
เกือบตกอ่ะ
ฮะ
เฮ้ยดีแล้วเบสขู่
แล้วมีแวว รอบไปนี่
ไว้ ขู่ไว้ต้องขู่ไว้อย่างเงี้ย
โอ้ยนี่เบสมันไม่ดี
มีแววรอบไปนี่ไปสู้อาจารย์หมาได้
เบสมัน เฮ้ยบ้า โอ้ฉันมาเพ่ง ไปชู้เลยเขา ต้องให้จำเลงนู่น
ไม่เอาไม่เอา
ฝึกซ้อมไปเลย
ไม่ให้ ATOM นี่แหละครู
เรามันมั่วเหรอแม่นเนี่ย
ฝึกซ้อมไปเรื่อยต่อไปโอ้
เอาแล้ว
ดัง
เฮ้ยต้องมาสยบ
อ๋อ ว่า